สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาทำการฉีดน้ำส้มควันไม้นะครับ แล้วก็จุลินทรีย์หน่อกล้วย แล้วก็น้ำซาวข้าวครับ มาผสมกันนะครับ เราก็จะเริ่มใส่น้ำส้มควันไม้ไป เทไปเยอะเลยครับ เราเผาเองครับ ไม่ต้องกลัวครับ ใส่ไปอีกครับ นี้เราจะไปฉีดถั่วนะครับ ถั่วฝักยาวที่เราปลูกเองนะครับ ถั่วไร้สารนะครับ เราจะไปดูกันนะครับ ว่าได้ผลขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวผมก็ขอใส่เอายาใส่เครื่องก่อนนะครับ ยาใส่เครื่องแล้วเราก็ไปดูกันที่แปลงผักอีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วคนๆเข้าไป เข้ากันครับ ตัวยาเราก็มีน้ำซาวข้าวครับ ผสมน้ำตาลทราย จุลินทรีย์หน่อกล้วย น้ำส้มควันไม้ครับ ตัวเด็ดครับ สูตรไล่แมลงครับ ความงามไม่ต้องพูดถึงครับ ต้องมาดูเองครับ เดี๋ยวเราก็จะใส่เครื่องนะครับ เดี๋ยวค่อยไปชมกันที่แปลงถั่วนะครับ ผมขออนุญาตวางกล้องเท่านี้นะครับ ถ่ายคนเดียวครับ